รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมบดินทร์ดุกนะครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊ก
ออนทัวร์นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัด
ออนทัวร์นะคะ ปทุมธานีค่ะ
แค่ปทุมเองเลยนั่งรถมาตั้งไกล
ตรงนี้เขาเรียกว่าคลอง11 เนาะตรงนี้นะคะปทุมเขาขว้างนะอาจารย์ปทุมแปลว่าอะไร
อ๋อ ใช่ ปทุมดอกบัวโอ้โหมาถามกันสดๆนี้เลยนะ
โอ้ รู้ด้วย <laughs>
เกิดคิดไม่ทันแย่เลย
นะ
ดีนะว่ากินผลิตภัณฑ์ของ พีเอ็นเค ไปเนี่ย
ใช่เลยเป็น
บำรุงสมองหน่อย
บำรุงสมองเลยก็คือปทุมก็คือดอกบัวจังหวัดปทุมธานีเนี่ยมีแต่ดอกบัวเขาก็เลยให้ชื่อว่าปทุมธานี
อ๋อครับผม
เพราะว่าน้ำเขาเยอะมากอย่างเงี้ย
เป็นบ่อน้ำแล้วเราตอนนี้มาอยู่ที่วัดป่าคลอง11
วัดป่าคลอง11เหรออาจารย์
ใช่ วัดป่าคลอง11คนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหู
ค่ะ
เนี่ยแต่ถ้าบอกว่าคำชะโนด2ก็จะว้าวนะครับ
เพราะในโซเชียลเนี่ยโหเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับอยู่แค่ปทุมก็สามารถมาคำชะโนด2ได้
ค่ะมาไหว้ปู่ย่าได้
นะครับ ที่ มีลักษณะเป็นศาลของพ่อปู่แม่ย่าที่อยู่กลางน้ำ
ค่ะ
เหมือนที่เราจะต้องข้ามสะพานจากคำชะโนดจริงนะ
ค่ะ
ข้ามไปเพื่อที่จะไปกลางเกาะ
ที่นี่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยอาจารย์
10 ครับ มาขออะไรก็ส่วนมากจะประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่ขอที่หวัง
ใช่ เดี๋ยวเราไปไหว้พ่อปู่แม่ย่ากันเลยดีกว่านะคะค่ะ
โอเค ได้ครับไปกันเลยครับ
วันนี้น้ำใจงดงามแผ่นดินแห่งเมืองสยามทุกคนก้าวนำสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเราค่ะ
ตรงนี้เขาก็จะบอกจุดด้วยนะจุดในการไหว้
ค่ะ
นะครับตรงนี้เป็นจุดที่ 1สักการะบูชาพระศิวลีจุดธูป3 ดอกนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระศิวลีก็เป็นพระหนึ่งในพระอรหันต์แห่งโชคลาภนะครับ
จุดที่หนึ่ง 3 ดอก 3ดอกนะคะนี่ ค่ะ
ตีฆ้องเพื่อให้มีแต่ความราบรื่นร่ำรวยรุ่งโรจน์
จุดที่2นะคะก็สักการะบูชาพญานาคเนาะค่ะ
ครับ ธูปกี่ดอกครับ
ธูป5ดอกค่ะ
5 ดอกนะ
สยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริ เมืองไทย
เขาเรียกว่าตะข้องอยู่ในปลาอยู่ในตะข้องเราอยู่แล้ว เอออันนี้
โชคอยู่ในนี้
ปู่ให้อ่ะอาจารย์จับอาจารย์จับ
โชคก็ได้ อีกแล้วเหรอ
ถ้าได้สองนี่จะตีให้ตาย
เดี๋ยวคนก็
นี่แหละเมืองไทยที่สวยงามร่มเย็น
ไปอีกหนึ่งจุดคือจุดที่ 3นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่เมื่อกี้ได้เลขอะไรอาจารย์
ติ้วได้222แล้วพอเป็นห่ยิบปิงปอง
ใช เออ
ก็จะเป็น 6 2 1เราจะได้มีเงินมาทนุบำรุง
6 2 ใช่ค่ะ
วัด
ช่วยกันนะคะ อันนี้คือน่าจะเป็นทำเป็นโบสถ์เลยนะเนี่ย
ครับเพราะผมเคย
ที่มาทำพระ
แต่พอช่วงเย็นเขาจะปิดประตูแล้วพระก็สวดมนต์งานเขาไม่ลงสีแต่ก็สวยนะ
ค่ะ ละเอียด
ครับเราก็ไหว้ครบ3จุดแล้ว
ค่ะ ใช
นะครับก็มาที่เนี่ยแหละวัดป่าคลอง 11นะครับในใจก็รู้สึกว่าเหมือนได้ไปที่คำชะโนด
่ ค่ะ ใช่ ใช่เพราะว่าที่นี่ใกล้ๆเนาะใกล้ๆกรุงเทพด้วย
นะ ครับ ครับ
แล้วถ้าเรามีโอกาสเราค่อยไปคำชะโนดหนึ่งแล้วกันมาที่นี่ก่อนถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบมีเวลาน้อยเนาะก็มาที่นี่นะคะที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์เป็นพ่อปู่แม่ย่าพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะแล้วก็เป็นวัดป่าด้วยที่นี่
ครับ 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 ครับศรีปทุมมาครับ ครับจบจากตรงนี้แล้ว
ค่ะ
มันมีงานอยู่งานหนึ่ง
ฮะ
อยากไป
เหรอเอ๊งานอะไรเอ่ย
งานของบริษัท PNK
สปอนเซอร์ใหญ่เรา
ใช่
ผู้ผลิตรายการ
เป็นงานประดับเข็มเกียรติยศใช่ไหมฮะประจำเดือนเนาะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเรา
เราก็จะไปดูรูปแบบของงานแสดงความยินดีให้กับพี่น้องที่ได้รับตำแหน่งใช่ไหม
เนาะ อาจารย์จะต้องไปเปลี่ยนชุดไหมล่ะ
ต้องเปลี่ยนสิเดี๋ยวไป
จะเปลี่ยนอย่างนี้ไปอย่างนี้เขาไม่ให้เข้างานเขาแน่เลย
เขามีแต่คนหรูหราฟู่ฟ้าใช่ไหม
เออ ใช่ใช่งั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะคะแล้ว
แล้วเดี๋ยวก็ไปเข้างานกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าหอประชุมวลัยอลงกรณ์แล้วนะครับก็ แวบมาเปลี่ยนชุดแล้วแล้วเดี๋ยว เห็นว่าประธานมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาประธานกันหลังเวทีดีกว่านะครับไปคุยกันนิดๆหน่อยๆก่อนที่จะเข้างานไปครับ ครับผมแล้วตอนนี้เราก็ไปเปลี่ยนชุดแล้ว
ใช่แวบมาแล้วเนี่ย
นะครับ แวบมาแล้วเป็นซินเดอเรลล่าเลย
เป็นไง
<laughs> เตรียมเข้างานตอนนี้เราอยู่หลังเวทีนะครับ
ใช่ เหรอ
ก็เดี๋ยวจะเข้าไปในงานประดับเข็มเกียรติยศนะครับ
ค่ะ ของ PNK
ใช่ก็สมาชิกเต็มฮอลเลยวันนี้เดี๋ยว
วันนี้เขามีงานแบบเกียรติยศกันด้วยนะคะประธานก็ต้องไปมอบ
ครับ ครับ ไปมอบตำแหน่งให้กับเขา
ตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งให้กับเขามอบตำแหน่งต่างๆนะ
ครับ ใช่ เดือนนี้มีหลายคนด้วยนะมีระดับขึ้นประธานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่คือทั้งประเทศไทยด้วยแล้วก็ AEC ด้วย
โอ้วันนี้เมื่อกี้ผมเห็นบรรยากาศพี่น้อง AEC เยอะมากนะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเคไปครับ
สวัสดีครับสมาชิก PNK ทุกท่านครับผมอาจารย์ชิโรเมธกิติเสนีกุลครับวันนี้เราอยู่ในงานประดับเข็มยิ่งใหญ่ประจำเดือนของบริษัท PNK โอ้โหวันนี้คนเยอะมากนะครับมาทุกสารทิศทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
คำที่พูดจนกว่าจะได้ลองดื่มกาแฟข้าวตอง
ได้รับรางวัลระดับโลกครับชีวิตท่านอาจจะเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมจากวันนี้เลยด้วยซ้ำไหนใครเป็นแฟนรายการนี้บ้างรัชกับดุ๊กออนทัวร์ใครเคยดูบ้างครับยกมือหน่อยใครเคยดูบ้างโอ้โหหลายๆคนเคยดูเลย
มีความสุขมากนะครับกับจัดงานวันนี้เยอะมากนะครับคนมาเยอะมาก
ใช้ไม่ยากก็อยากให้ลองดูสิเทคนิคดีๆที่กระผมจะบอกพืชสวนพืชไร่จะอยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกมีสูตรที่ดีจะบอกอยากให้คุณลองตาม
ก้าวสู่ปีที่8 PNK เราพร้อมทุกด้านค่ะพี่น้องพร้อมที่จะทำให้ทุกท่านมีความเป็นอยู่ที่ดี พร้อมที่จะทำให้พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพที่ดี
โอ้โหเข้ามาเมื่อกี้นี้จากที่เราอยู่หลังเวทีพอเข้ามาเป็นขบวนกิตยศนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่น้องเต็มเลยวันนี้
ใช
นะครั่บ
เลย
ผมสังเกตในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยที่เราจัดงานคนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะ
ค่ะ ใช
ครั่บ
วันนี้เนี่ยเป็นวันเกียรติยศของพี่น้องเขาจะมีขึ้นตำแหน่งกันหลายๆตำแหน่งเลยทั้งหัวหน้าผู้จัดการผู้จัดการอาวุโส
ครับ อืม ครับ ครับ
ผอ.
ครับ
แล้วก็ยันถึงท่านรองประธานเลยแล้วก็รองประธานแล้วก็ประธานด้วย
รองประธาน ประธานด้วย
คนที่ 3ของประเทศไทย
คนที่3ของประเทศไทยใน PNK ใช้เวลากี่ปีครับ
ใช่ เขาใช้เวลาประมาณ7 ปีนะ
7 ปีได้เป็นถึงลำดับสูงสุดแล้วของบริษัทเป็นตัวชี้วัดให้เห็นว่าพวกนี้ไม่ใช่ตุ๊กตา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือไต่เต้ามาจริงๆเพราะว่าต้องใช้เวลาจริงๆในการทำงาน
ไต่เต้ามาจริงๆ ใช่เขาบุกเบิกมาตั้งแต่ทีแรกๆเลยเพราะว่า PNK เรา7 ปีย่างปีที่8
ครับ
แต่เราเจอเกี่ยวกับโควิดมาประมาณ 2-3 ปีแล้วเราก็ชะงักไป3
ครับ
ปีเหมือนกันโควิดหายปุ๊บเราไม่กลัวแล้วตอนนี้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรง
ครับ ครับ
เขาก็เลยประสบความสำเร็จใช่ค่ะ
ลุยเต็มที่เลยนะครับอ๋อนี่คือติดช่วงโควิดด้วยถ้าไม่ติดโควิดก็จะเร็วกว่านี้
ใช่ น่าจะเร็วกว่านี้ยิ่งแบบอยู่ที่สูงประสบการณ์ก็ยิ่งจะต้องสูงตามไปด้วยค่ะ
ครับ สูงด้วย อันนี้ก็ต้องเป็นข้อคิดให้กับพี่น้องประชาชนคนที่อยากจะทำธุรกิจนะครับก็ต้องดูบริษัทที่โตแบบออร์แกนิกจริงๆไม่ใช่แบบว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
make ตุ๊กตาขึ้นมาแล้วก็มาบอกว่าประสบความสำเร็จได้ภายใน1
ค่ะ
ปี 2 ปีอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นความสำเร็จในแต่ละ
ใช่ ใช่ ค่ะ
เดือนแต่ละปีของบริษัท PNK นะครับเมื่อกี้ชม
ใช่ค่ะ
VTR ก็มีการที่จะไปโคกับโรงงานที่มีมาตรฐานนะครับทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเอาอินกรีเดียนมาจากเมืองนอกหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับคัดสรรมาอย่างดีเลย
ใช
นะค่รับ
ทีมงานของเราก็น่ารักกันทุกคนแล้วยังมีเมียนมาตอนนี้เมียนมาประสบความสำเร็จมาเยอะแยะมากมายเลย
ครับ ครับผม ช่วงนี้เมียนมาฮอตมากนี่ก็เป็นความพร้อมของบริษัท PNK อีกด้านหนึ่งนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปชมบรรยากาศ
ค่ะ
รอบๆงานก่อนครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
งานประดับเข็มฉลองเกียรติยศนะครับของบริษัท PNK นะครับในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะครับก็บรรยากาศนะครับเต็มไปด้วยผู้คนที่สนใจนะครับในเรื่องการทำธุรกิจนะครับและการรักษาสุขภาพนะครับด้วยอาหารเสริมนะครับที่เป็นสมุนไพรล้วนนะครับไม่มีเคมีนะครับบรรยากาศนี้จะเนืองแน่นไปด้วยคนที่สนใจนะครับก็มีทั้งชาวไทยและพี่น้องชาว AEC นะครับเต็มไปหมดเลยอาจารย์น้ำมนต์สวัสดีคร
สวัสดีครับผม สัวัสดีครับ
บ ครับผมแม่วันนี้แต่งตัวซะหล่อเลย
โอ้ยเนียบหน่อย
มา present อะไรวันนี้
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยฮะ
ปุ๋ยอินทรีย์ประมาณบิ๊กเว่ล
ใช ปลาวาฬบิ๊กเวลของเราครับผม
ตัวนี้ดียังไงครับ
โอ้โห ตอนนี้ทั่วประเทศยอมรับหมดแล้วเพราะว่าอย่างแรกเลยเราผลิตตัวนี้มาเพื่อแก้ปัญหา
ครับ
คือหนึ่งไปปรับสภาพดินก่อน ทำให้ดินมันดีขึ้นพอดินดีขึ้นปุ๊บเราเติมแร่ธาตุเข้าไปในดิน
อ๋อ ครับ
นะฮะ แร่ธาตุเราครบมากอยู่ที่อยู่ในตัวนี้ มันก็เลยทำให้พืชมีแร่ธาตุหลาย
อ๋อ
ๆ ตัวได้กินครบ พอกินครบปุ๊บพืชก็โตไวแข็งแรง
อ๋อ ครับ
ไม่ป่วยโรคหาย แล้วก็ได้ผลผลิตที่มากขึ้น
ครับ อืม
และปลอดสารพิษด้วยฮะ
ครับคือถ้าดินไม่ดีเนี่ยให้เราใส่ปุ๋ยเข้าไปเขาก็ดูดซึมไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปปรับสภาพดินก่อน
ใช่ดูดซึมไม่ได้ ต้องไปปรับก่อนอันนี้ที่ปัจจัยต้นเหตุเขาเลยนะครับผมถ้าดินดีปุ๊บเราใส่แร่ธาตุตามเข้าไปมันก็จะดีขึ้น
อ๋อ เขาก็ดูดซึมได้อ๋อแล้วป้องกันได้ด้วยไหม
ใช่ดูดซึมได้ดีฮะ ป้องกันได้ด้วยครับเป็นอยู่ในหมวดอารักขาพืชในตัวสำหรับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเราทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายมนุษย์อ่ะ
อืม อืม ครับ
ภูมิคุ้มกันดีก็ไม่ป่วยหรือหายป่วยเอง
อืม อืม
ตัวนี้เหมือนกันเลยแล้วก็ไปเติมภูมิคุ้มกันในพืชภูมิคุ้มกันเขาดีเขาหายป่วยเองแล้วก็
อืม อ๋อ อ๋อเขาก็รักษาตัวเขาเองได้ด้วยอืม
รักษาตัวเขาเองได้ใช่ครับทนฟ้าทนแดดทนฝนต่อสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบันนี้
ครับ
โลกร้อนนั่นเอง
คือการ
การจี้กระชายถ้าตามภาษาบ้านๆนะครับเราจะเรียกหรือการจี้กระชาย
อ่า
หรือว่าการฉีด ถ้าเราใช้น้ำเนี่ย
ค่ะ
รากของเขาเนี่ยที่เขาก็ยังคงความสวยอยู่
รากไม่ขาด
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราไปดึงเลยมาเนี่ย
ถ้าไปดึงเลยถ้าไปใช้จอบขุดหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะขาดออกไปจากช่วงนี้
อ่า อ๋อแล้วมันถ้าขาดกับไม่ขาดมันต่างกันยังไง
ถ้าไม่ขาดเนี่ยก็จะได้เป็นกระชายเบอร์สวย
สวย
อ๋
อ๋อ
เพราะความสวยของกระชายนะไม่ได้อยู่ที่รากใหญ่นะครับ
อ
อยู่ที่เส้นยาวๆนี่แหละครับ
เส้นยาว
อันนี้ครับ
ราคาจะดีกว่า
ราคาจะดีกว่าครับ แต่ถ้าขาดปุ๊บก็จะตีเป็นกระชายเบอร์รอง
อ๋อ
ดูสิรากแบบแข็งแรงมากอาจารย์
ใช่
กระชายของผมนี้ตอนนี้ได้ใบ GAP มาเรียบร้อยแล้วก็คือมาตรฐานอาหารปลอดภัย สามารถส่งออกได้ทั่วโลกครับ
โอ
สุดยอดมาก
้
เวลาช่วงเขาป่วยเนี่ยเขาจะไม่ดูดสารอาหารและใบอ่อนเขาก็จะไม่แตกใบแก่ก็จะเหลืองร่วงหล่นแล้วต้นก็จะมีแต่ก้านอย่างเดียวนะก็เลยไม่ให้ติดลูกก็ต้องรักษาต้นไว้มาปีนี้ก็พอใจเพราะจริงๆช่วงระยะนี้มันก็ยังร้อนอยู่
อืม ครับ
ก็น้ำก็ยังแล้งอยู่
ค่ะ ค่ะ
ฝนมันก็เพิ่งจะเริ่มตก
อืม
2-3 เดือนเนี่ยเราก็ดูแลก็ถือว่า
ค่ะ
พอใจเรื่องการสมบูรณ์ของต้น
อ่า
มันฟื้นกลับขึ้นมาได้แล้ว
ใช่ใช่
ครับ แล้วมีความยุ่งยากไหมในการใช้เฮ้ยทำไมมันต้องมีสูตร1สูตร2สูตร3 สูตร4อะไรก็ไม่รู้
<laughs> ใช้ไม่ยากเลยฮะเพราะว่าเราก็จะมีสำหรับใส่ทางดินก็จะเป็นปลาวาฬบิ๊กเวล
ครับ อืม
ฉีดพ่นทางใบก็จะเป็นเพชรนาคาสูตร1และสูตร2
อ๋อเป็นแบบเม็ดกับแบบน้ำ
แบบน้ำนะครับ
อันนี้ก็เหมือนให้บำรุงเขาแต่ตัวนี้เป็นเสื้อเกราะให้เขา
ใช่ เสื้อเกราะเพราะนั้นเลยต้องใช้คู่กันในทุกๆช่วงเวลาและใช้ตั้งแต่เริ่มปลูกจนเก็บผลผลิตเลย
อ๋อ ครับ อืม
ง่ายมากครับ
พืชแต่ละสายพันธุ์เนี่ยใช้ได้เหมือนกันหมดไหม
ทุกชนิดใช้ได้หมดเลยครับ
สมมติผมปลูกข้าวโพดหรืออีกคนปลูกทุเรียนอย่างนี้ได้ไหม
ครับ ใช้ได้หมดเลยทุกพืชครับตัวนี้แล้วก็แต่ละตัวจะมีสูตรให้ว่าอัตราการใช้เท่าไหร่ใส่อย่างไรนะครับแค่นั้นเอืงแต่ใช้ได้กับทุกพืชครับ
อ๋อ ครับ อ มครับผม ครับผม
ครับ
แหมคุณสมบัติเยอะขนาดนี้และน่าสนใจขนาดนี้ถ้าคนสนใจล่ะครับจะต้องติดต่อไปที่ไหน
ใช่ครับ นี่เลยครับที่บริษัท พีเอ็นเค Global ของเรานี่เลยนะครับผมปลาวาฬบิ๊กเวลรับเพชรนาคาสูตร1สูตร2ครับที่นี่เท่านั้นรับสมัครตัวแทนจำหน่ายด้วยทั่วประเทศนะครับ
อืม ครับ ครับผมโอเคขอบคุณอาจารย์น้ำมนต์มากนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ยินดีครับ ยินดีครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
บรรยากาศข้างในกำลังคึกครื้นกันอยู่เลยนะครับเพราะว่ากำลังเข้าสู่พิธีการประดับเข็มกันแล้วนะครับในแต่ละตำแหน่งนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่าแต่ละคนมีความสดชื่นมีความปิติมีความสุขมากมายแค่ไหนในการที่ได้เลื่อนตำแหน่งและรายได้ที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ครับและช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกนะครับกับภาพบรรยากาศด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ได้เลื่อนตำแหน่งนะครับประดับเข็มเกียรติยศประจำเดือนนี้ครับ
ดิฉันไอวรัตน์หัตถยาพิชาติ เป้าหมายต่อไปคือการใช้ชีวิตช่วงวัยเกษียณ ดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ของ PNK ค่ะ และเป้าหมายที่สำคัญที่สุด จะเป็นแรงผลักดัน และขับเคลื่อนทีมงานในองค์กร ให้มีบ้าน ให้มีรถ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เหมือนที่เราได้รับในตอนนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ PNK สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ประธานใช้เวลาทำงานกี่ปี
7 ปีเต็มค่ะ
7 ปีเต็มใช่ไหม
ค่ะช่วงโควิด 3 ปี
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าไม่ติดนี่ก็คือประมาณ 4 ปีก็สำเร็จแล้ว
ใช่ ตรงนี้คือเราก็ผลักดันทีมงานเข้าเรียนรู้
ครับ
ค่ะ เข้าเรียนรู้อย่างต่อเนื่องในบริษัทเรานะคะ
เขาเรียนรู้ที่ไหน อ๋อบริษัทก็มีศูนย์การเรียนรู้จะมี
ใช่ค่ะใช่
ฝึกอบรม
ใช่เป้าหมายของประธานนะคะก็คือให้แต่ละท่านขึ้นตำแหน่งของบริษัทสูงขึ้น
ครับ ครับ
สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะผลักดันถูก
อ๋อก็คือให้เขาแข่งขันกับตัวเองล่ะประมาณอย่างนั้นน่ะคือ
ใช่ค่ะ
คุณไม่ต้องไปแข่งกับใคร
ใช่ค่ะ
คุณแข่งกับตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองเลเวลของตัวเองให้สูงขึ้นสูงขึ้นอ๋อ
ค่ะใช่ใช่
อยากให้
อืม
ท้ายนี้ฝากอะไรกับท่านผู้ชมแล้วก็เบอร์ติดต่อด้วยครับ
อยากฝากพี่น้องนะคะที่ดูเฟซของประธานอะนะคะ
ครับ
ก็ใครอยากมีส่วนร่วมกับประธานก็เชิญได้นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ
อือฮึ
ค่ะ
ติดต่อทางเฟซก็ได้ทางเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมครับ
ทางเฟซก็ได้เบอร์โทรก็ได้นะคะ 0838388742 ค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านประธานด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะพีเคสวัสดีค่ะ
ดิฉันทิพรัตน์ดาวเรืองดำรงตำแหน่งรองประธานฝ่ายธุรกิจจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เข้ามา PNK เนี่ยคือเราป่วยแล้วเราดีขึ้นค่ะ จริงๆแล้วความจนมันน่ากลัว ตัดสินใจว่าฝากชีวิตไว้ตรงนี้นะ PNK เนี่ยลงทุนครั้งเดียวจบตลอดชีวิตอะค่ะ
กิจกรรมวันนี้ก็เมียนมามาเยอะมาก แล้วก็คนไทยก็เยอะค่ะ การทำงานเมียนมาก็คือทำง่ายเข้าใจง่าย แล้วก็เราไม่ค่อยได้ไปทำอะไร เพราะว่าเราพูดภาษาเขาไม่ได้ ส่วนมากเขาจะทำเองค่ะเพราะPNK เราเหมือนว่าท่านประธานใหญ่ของเราอ่ะแบบ ใจดีอ่ะ เหมือนกับทำงานไม่มีเจ้านายอะค่ะ เป้าหมายครั้งต่อไปก็เป็นCEO ให้ได้ค่ะ ความเหนื่อยสอนให้ทนนะ ความจนสอนให้สู้อะค่ะ ต้องสู้ๆค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ท่านรองวาเรมะเป็นผู้หญิงที่แกร่งเก่งแล้วก็ทำให้รวยค่ะเราคบคนรวยเราก็รวยใช่ไหมคะเราคบคนจนเราก็จนค่ะ PNK สวัสดีค่ะฉันชื่อยุพารัตน์หอมละอก็ขอขอบคุณท่านประธานที่มีศูนย์ฟื้นฟูมีตัวฟื้นฟูให้สุขภาพดีๆแบบนี้ให้ดิฉันค่ะดิฉันประทับใจค่ะเราจับเป็นอาชีพเราได้เลยค่ะเงินทองเนาะได้จุนเจอกับครอบครัวสองก็คือได้ช่วยเหลือผู้ป่วยต่างๆที่เราได้ไปบอกบุญค่ะก็ขอขอบคุณค่ะ
ผมวิรัตศรีหงษ์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจเป็นคนจังหวัดสมุทรปราการอย่าสละสุขภาพเพื่อหาเงินจนต้องนำเงินมารักษาสุขภาพของตัวเองผมก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นพอถึงจุดจุดหนึ่งสิ่งที่เราซื้อไม่ได้คือเวลาและสุขภาพ
ผม บุญธรรมใจงามดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจเป็นคนจังหวัดตากความพยายามครั้งที่100ดีกว่าคิดท้อถอยก่อนที่จะทำคติประจำใจของผมชีวิตคือการต่อสู้
กับผมชื่อนายรุ่งเรืององค์เจริญ คติประจำใจของผมเนี่ยคือการทำงานต้องมีความอดทน เพราะโอกาสไม่ได้หามาง่ายๆ
ดิฉันนางสาวอรุณรัศมีฟอกสันเทียดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจ พีเอ็นเค โกลบอล เป็นคนจังหวัดนครราชสีมา ดิฉันมองข้อดีของอุปสรรคที่ผ่านเข้ามา คือทำให้ดิฉันกล้าและแกร่งขึ้น
ประธานกิจสวัสดีคร
สวัสัดีครับอาจารย์
บ ครับผมโอ้โห
ครับ
บรรยากาศวันนี้
ครับผม
อิ่มเอมอิ่มเอม
คึกคักคึกคักนะพี่น้องนักธุรกิจ
นะครับ
PNK นะครับทั้งชาวไทยแล้วก็พี่น้อง
ใช่ แล้ว
AEC
AEC ด้วย
มากันเยอะมากๆเลย
ในแต่ละเดือนแต่ละครั้งนี่ดูฟูขึ้นฟูขึ้นเต็มขึ้นนะ
ครับ ก็เติบโตขึ้นตามอัตรารอบปีที่
ใช่
6 ปีที่ 7
ครับ
ความจริงแล้ว PNK ก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเห็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี
นะครับ ครับสามารถที่จะทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้เป็นอาชีพหลักก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ความจริงเราดีใจนะเราจัดงานนี้ขึ้นมาเราดีใจกับเขาเพราะเห็นเขาเนี่ย
เห็นความสำเร็จของเขาเนาะ
เพราะเราเห็นเขาตั้งแต่แรกๆบางคนอย่างท่านอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ฮะป่วยมาไม่ไหวมาคือพูดง่ายว่าจะไม่รอดแล้วแล้วก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้แล้วก็ดีใจครับ
ครับ ครับ ครับผมเป็นนะอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าจับตามองแล้วก็น่าสนใจด้วยนะครับลองเข้ามาศึกษาได้ที่บริษัท
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
PNK
ยินดีเลย
นะครับเรามีทั้งอาหารเสริมคนและอาหารเสริมพืชด้วย
ครับผม
นะครับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
ครับ หมดแล้วเหรอครับอาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้ ประธานกิจต้องแจกของรางวัลแทนท่านประธานใหญ่แล้วล่ะ
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะแจกโปรไบโอติกแล้วกัน <laughs> โปรไบโอติกแล้วเพราะว่า
ครับ โปรไบโอติกนะฮะ จะฉีกแนวแล้ว
สมาชิกเนี่ยเขาโหชอบมากประทับใจมากครับตัวโปรไบโอติก
ชอบมากนะ มันไปปรับสมดุลนะ
ใช่ครับคือลำไส้เนี่ยเมื่อมันทำงานดีแล้วเนี่ยมันส่งผลดีต่อส่วนอื่นๆของร่างกายหมดเลย
ครับ เขาบอกว่ามันเป็นสมองที่สองของมนุษย์เลย
ใช่ถูกต้องถูกถ้าลำไส้เราสะอาดลำไส้เราสามารถที่จะทำงานได้เต็ม skill เต็มความสามารถของมันนะครับมันก็สามารถที่จะทำให้ส่วนต่างๆของร่างกายดีขึ้นด้วย
ครับ อือฮึ ครับครับ ครับ ครับผมกี่รางวัลดีครับ
ครับผม 3รางวัล
ว้าวนี่ไม่อยากให้ประธานใหญ่ได้ยินแล้วนะ
<laughs> 3รางวัลเลย3รางวัลเลย
3 รางวัลเลย
ครับผม
ครับผมโอเคแล้วทางผมก็จะแจกเหรียญจากท่านเจ้าอาวาสวัดหน้าพระเมรุนะครับ
อ๋อ
อีก3รางวัลนะครับ
ก็คือรวมแล้วเป็น6รางวัล
เป็น6 รางวัล
เป็น 6รางวัลแต่ใครดูรายการนี้นี่มีแต่ได้
ครับผม มีแต่ได้ก็ได้เมื่อกี้มีคนทักด้วยว่าพอมาเห็นผมว่าขอพระหน่อย
นะได้ก็ได้ ครับ
<laughs> กลายเป็นว่า
<laughs>
เห็นหน้าผมมาแจกพระแล้ว
เราไปที่วัดเราไปงานวัดมาเยอะมาก
นะครับ ช่วยเผยแผ่พระศาสนาพระพุทธศาสนานะครับคำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่านะครับวัดที่เราไปเมื่อต้นเทปเนี่ยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ที่เป็นเขาเรียกว่าคำชะโนด2เนี่ย
อ่า
ชื่อจริงๆของเขาคือวัดป่าอะไรครับ ข้อ1ครับ
ครับ
วัดป่าคลองเจ็ด
วัดป่าคลอง7เหรออาจารย์
ครับข้อ 1วัดป่าคลองเจ็ดครับ
ผมว่าข้อ 2วัดป่าคลอง11ครับ
คลองเจ็ดหรือคลอง11นะครับ
ถ้า ย้อนดูได้ไหมเนี่ย <laughs> ถ้าใครดูตั้งแต่ต้นเทป
ครับผมจะจำได้
นะแล้วก็ จะจำได้อยู่แล้ว
หรือไป search เอาก็ได้นะครับ
คลอง
7 หรือ
ข้อ 2คลอง11ครับ
ข้อ2คลอง11นะครับ
ครับผม
ใครที่ตอบได้นะครับรีบตอบมาทาง Facebook ที่อยู่หน้าจอนี้หรือว่าโทรศัพท์หรือว่าสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอก็ได้นะครับ
ครับผม
ตอบมาเลยแล้วก็รับรางวัลไปเลยวันนี้6รางวัลด้วยกัน
โปรไบโอติก3รางวัลแรก
ครับและเหรียญจากหลวงพ่ออีก
3 รางวัล
3 รางวัลนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์วันนี้
ครับผม ครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ